สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Plant With Me ก็ มี topic มานำเสนอนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ เรามีการ แนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับการตัดต้น เงินไหลมาด่างเหลืองดังนั้นเราก็จะมีการบอกวิธีว่าเราจะอบไม้ยังไงนะครับ ทีนี้ ก่อนหน้าที่จะเป็นคลิปของเงินไหลมาด่างเหลืองเนี่ยก็จะเป็นตัวคลิปของ Philodendron Burle marxii นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ย ของ Burle marxii นะครับ เราได้มีการ ตัดชำ Burle marxii ไปทั้งหมดนะครับ ก็หลายกระถางอยู่นะครับ 6 กระถางครับ ทีนี้หลังจากที่เราปล่อยคลิปตัวนั้นไปเนี่ย เพื่อนๆก็มีทักมา เยอะมากว่า เอ๊ะแล้วพอเราอบแล้วเนี่ยสักกี่วันที่เราจะเอาเขาออกมา แล้วก็เราจะมีวิธีการสังเกตยังไงว่าเรา อบแล้วไม้มันมีการแข็งแรง และพร้อมที่จะเอาออกจากตู้อบหรือว่าถุงอบนะครับ ทีนี้ จากคำถามดังกล่าวนะครับ ผมก็เลย คิดว่าเดี๋ยววันนี้นะครับก็คือครบ 11 วันหลังจากที่ผมตัดชำ Philodendron Burle marxii นะครับ ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าวิธีการที่เราจะดูว่าไม้ที่เราอบเนี่ย พร้อมที่จะเอาออกจากถุงอบหรือยังนะครับ อันนี้ จะเป็นในเคสของ Burle marxii เท่านั้นนะครับ เพราะว่าการอบไม้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับชนิดของไม้แต่ละชนิดด้วย ขึ้นอยู่กับอันดับแรกเลยก็คือว่า ระยะเวลาการอบเนี่ยขึ้นอยู่กับไม้ชนิดนั้นเนี่ยว่ามาจากแม่พันธุ์ที่มีความแข็งแรงหรือไม่ แล้วก็ติดรากอากาศเดิมหรือเปล่า ซึ่งถ้าเป็นในกลุ่มของ Burle marxii เนี่ยถ้ามาจากแม่พันธุ์ที่แข็งแรง แล้วก็ มีรากอากาศติดมานะครับ ปกติผมจะอบอยู่ 2 อาทิตย์แล้วก็ ค่อยเอาออกมาจากถุงอบมาตั้งไว้ข้างนอกสัก 3-4 วัน แล้วก็ค่อยเอาไปชำต่อในโรงเรือนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอดีว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นมีเคสเกิดขึ้นในกลุ่มคนรัก Burle marxii นะครับว่า มีการสั่งซื้อต้นไม้ต้น Burle marxii แล้วก็ พอ รับไม้มาเนี่ยก็จะเจอว่า ไม้เนี่ยมันเหี่ยวมันเฉา แล้วก็ ค่อยๆแบบตายไปนะครับ มีใบร่วงใบเหลืองเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยว่าเลยอยากจะมาแชร์ในส่วนของการอบไม้นะครับว่ามันไม่ได้มีความยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลาในการอบ อย่างวันนี้นะครับ ที่ผมจะมา รีวิวคลิปในวันนี้นะครับ ก็คือ ผมอบแค่ 11 วัน ทีนี้เรามาดูว่าไม้ที่อบ 11 วันเนี่ยมันมีความแข็งแรงหรือยังพร้อมที่จะเอาออกมาได้หรือยัง ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแนวทางให้มือใหม่หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ไปตัดชำนะครับก็เราอย่าเพิ่งรีบขายแล้วก็ส่งไม้ที่แบบตัดสดหรือไม้ที่แบบตัดปุ๊บชำเลยแล้วก็ส่งเลยอันนี้ก็คือมันจะมีความเสี่ยงว่า พอไปถึงปลายทางแล้วเนี่ยไม้จะตายได้แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ที่เขาเพิ่งจะเข้ามาหัดเลี้ยงอะไรเงี้ยครับก็ยิ่งจะทำให้เกิดความ รู้สึกไม่ดีกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยว่าเอ๊ะทำไมถึงส่งไม้ที่ไม่แข็งแรงมาให้แล้วเขาจะต้องทำยังไงต่อไปซึ่งเราในฐานะที่เป็นผู้ซื้อเนี่ยเราอยากได้ของอยากได้ต้นไม้ที่มีความแข็งแรงไม่ใช่แบบส่งไม้ที่ป่วยๆมาให้เราแล้วเราต้องมานั่ง ดูแลรักษานะโอเควันนี้ก็เลยไม้ที่อบ Burle marxii ที่อบ11วันเนี่ย เขาแข็งแรงหรือยังเดี๋ยวผมจะมาเปิดถุงอบแล้วก็มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงบ้างเขาแข็งแรงหรือยังโอเคนะครับ นะครับวิธีการสังเกตอย่างแรกนะครับสมมุติว่าถ้าเกิด เราบอกว่าไม้ Burle marxii เนี่ยควรจะอบอย่างน้อย3อาทิตย์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะอยากจะเอาออกหรือว่าอยากจะรู้ว่าเขาแข็งแรงหรือยังเนี่ย วิธีการสังเกตอย่างแรกนะครับก็คือว่าเราดูจากภายนอกถุงก่อน ครับอันดับแรกนะครับเราก็จะดูจากภายนอกถุงก่อนนะครับว่า ถ้าเกิดไม้เนี่ยเขาตั้งตัวได้เนี่ยหลังจากที่เราปักชำไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้นมีกระบวนการแลกเปลี่ยนก๊าซต่างๆอยู่ภายในมีทั้ง มีการคายน้ำอะไรเกิดขึ้นจนทำให้ข้างในเนี่ยมันเกิดการควบแน่นพอมันเกิดการควบแน่นเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าตัวถุงอบของเราเนี่ยมันจะมีหยดน้ำเกาะอยู่รอบๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ที่จะบ่งบอกว่าไม้ที่เราอบนั้นเริ่มที่จะแข็งแรงแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูข้างในกันอีกทีนะครับ อันนี้ผมอบไม้เมื่อวันที่15เดือน6นะครับปี64วันนี้วันที่26เดือน6ก็11วันพอดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ไม้ที่อบ11วันเนี่ย Burle marxii นะครับจะเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกเราดูหยดน้ำไปแล้วเนาะแต่ว่าอันถัดมาเรามาดูตัวข้างในว่า เขามีความแข็งแรงจริงหรือเปล่า อันนี้ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่อบไม้แค่10วันนะครับ10วัน11วันเพราะก่อนหน้านี้ก็คือจะอบ3อาทิตย์ถึง1เดือน แต่ Burle marxii เขาโตไวมากครับเขาตั้งตัวแบบ ไวมากแข็งแรงเร็ว พอเราเปิดถุงมานะครับด้านในเนี่ย มันจะค่อนข้างอุ่นกว่าบรรยากาศข้างนอกค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบปิด พอเรามัดปากถุงเนี่ยข้างในมันก็จะไม่มีอากาศเข้ามันจะมีอุณหภูมิจากกระบวนการคายน้ำของพืช กระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ลักษณะที่เราจะสังเกตอันถัดมาก็คือว่าไม้ที่เราอบแล้วมีความแข็งแรงนะครับใบจะต้อง ตั้งขึ้น คอใบก้านใบจะต้องไม่ตกใบต้นไม้จะต้องไม่คอตกนะครับถ้ายังคอตกอยู่แสดงว่าเขายังตั้งตัวไม่ได้เขายังไม่พร้อมรากอาจจะยังไม่เดินยอดอาจจะยังไม่มีการแทงยอดเกิดขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดทั้งหมดนะครับ อ๋ออีกอันนึงที่จะฝากเพื่อนๆนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดถุงอบนะครับ ให้เราเปิดแล้วก็คาไว้แบบนี้ประมาณสัก2-3 วันนะครับให้เขาค่อยๆปรับตัวนะครับอย่าเพิ่งเปิดแล้วก็เอาออกมาทันทีนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยก็คือผมจะเอาออกมาเพื่อให้เพื่อนๆเห็นก่อนว่าลักษณะไม้มันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมก็จะดึงปากถุงไว้แค่ประมาณนี้สัก 2-3 วันแล้วก็ค่อย เอาออกไปไว้ที่เรือนเพาะชำนะครับ
นี่เป็นหยดน้ำที่แบบเราไม่ได้รดน้ำนะ
โอเคเพื่อนๆครับอันนี้ผมก็เปิดตัวถุงอบออกมาแล้วนะครับทีนี้เราจะสังเกตว่ามันจะมีหยดน้ำเนี่ยเกาะตามใบเต็มไปหมดนะครับหยดน้ำที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็เป็นกระบวนการควบแน่นที่เกิดอยู่ภายในถุงอบนะครับ ระยะเวลาในการอบเนี่ยตลอดระยะเวลาเนี่ยเราจะไม่เปิดปากถุงโดยเด็ดขาดแล้วก็จะไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับจะเห็นว่าไม้ที่แข็งแรงแล้วเนี่ยใบจะต้องแบบเด้งๆอย่างนี้นะครับคือผมอาจจะเรียกว่าใบมันเด้งเพราะคือ มันจะไม่คอตกนะครับ นี่แล้วก็ เพื่อนๆครับลองดูนะครับนี่ เห็นไหมครับว่าแค่10วันนะครับเพื่อนๆเห็นรากไหมครับ10วันเนี่ยรากก็เขาก็เดินแล้วนะครับ แบบชัดมากนะครับอันนี้คือโผล่มาบนตัววัสดุปลูกเลยครับ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าไม้ตั้งตัวได้เนี่ยมันจะมีการแทงยอดเกิดขึ้น อันนี้มียอดใหม่เกิดขึ้นทั้ง2ยอดนะครับ ก็เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่เราจะอนุมานได้ว่าไม้นั้นมันแข็งแรงแล้ว
อันนี้ก็มีเหมือนกันเนาะ
อันนี้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาตั้งตัวได้แล้วเนี่ยก็คือมันจะมีการแตกหน่อเกิดขึ้นนะครับก็อันเนี้ยใบมันก็จะเริ่มกลางนะครับแล้วก็รวมถึงมันจะมีหน่อเล็กๆมียอดเล็กๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับนั่นก็แสดงว่าต้นไม้เราอ่ะแข็งแรงแล้ว ปกติรากเขาจะยังไม่เดินทะลุเนาะมันก็จะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เรามาดูกระถางนี้กระถางนี้มีใบเผือก มีใบเผือกแล้วก็ใบด่าง แล้วก็ นี่ยอดที่เกิดขึ้นเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ครับ อันนี้ก็คือแข็งแรงหมดแล้ว อันนี้ มีใบฮาฟ มีใบฮาฟเกิดขึ้นมีใบด่างอันนี้เป็นด่างน้อยๆหน่อยแล้วก็มีใบเขียว แล้วก็มียอดนะครับ แล้วก็ยอดเนี่ยก็คือยังมียอดเล็กๆอยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยอันนี้คือใบเขากำลังจะกางแล้ว แล้วก็มียอดเล็กๆตรงนี้นะครับ โอเค กระถางนี้เราดูยัง
กระถางนี้
กระถางนี้อ่ะ
ดูแล้วมั้ง
ไม่แน่ใจอ่ะเราดูอีกรอบก็ได้ กระถางนี้นะครับใบเขาลายสวยมากเพื่อนๆดู อันเนี้ยแล้วก็ดูมียอดที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นใบด่าง ใบจะต้องเด้งแบบนี้นะครับใบจะต้องไม่ตกนะครับถ้าใบตกแสดงว่าเขายังไม่แข็งแรงก็ให้เราอบต่อไปบางทีเราส่องจากถุงอบเราก็จะเห็นแล้วว่า ใบเขามีลักษณะเป็นยังไง โอเคทีนี้เรามาดู อันนี้เราอบวันเดียวกันเพื่อนๆเดี๋ยว มาดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้เราอบวันเดียวกันแต่ว่า ใบเขาค่อนข้างใหญ่ผมก็เลยใส่ตะกร้าแยกออกมาต่างหากนะครับ เพื่อนๆดูใบนี้ นี่ใบนี้ฮาร์ปสวยมากอันนี้เป็นใบเดิมเขานะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูนี่ใบที่กำลังแตกมานะครับ ฮาร์ปเหมือนกัน ฮาร์ปเหมือนใบนี้เลย นะครับ
แต่ว่ายังดูไม่ออกอ่ะอ๋อเดี๋ยวนะ
ออกไหมนี่ฝั่งนี้ขาวฝั่งนี้เขียวแต่ว่ามันยังไม่เข้มเท่าไหร่แล้วเพื่อนๆดูนะครับมียอดเกิดขึ้นด้วย ใบนี้สวยมากผมชอบใบนี้มาก ค่ะเราไม่ได้เอาไม้มาดามนะครับเขาก็ยังแบบตั้งตรงละ ใบเด้งสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูกระถางสุดท้ายกันนะครับ กระถางนี้นะครับ ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยเด้งสักเท่าไหร่ นี่ กระถางนี้โอ้มีใบฮาร์ปข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบด่าง ส่วนใบใหม่ ที่กลางในถุงอบนะครับ เป็นใบเผือกซะงั้น ไม่เป็นไร ก็เราก็จะเลี้ยงกันต่อไป โอเค เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ อบ 10 วัน มันเป็นระยะเวลาที่ไม่นานเลย แล้วก็นี่แหละผมเลยอยากจะ ทำคลิปเพื่อจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการอบไม้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะชำไม้เพื่อไปขายนะครับ ก็เนาะเราเห็นใจซึ่งกันและกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย จะได้ไม่มีการเกิดการเคลมเกิดขึ้น มีปัญหาเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากให้วงการไม้ด่างเนี่ยมันอยู่ได้ แบบมีการแบ่งปันโดยที่เราไม่ต้องแบบ เหมือนเราจะได้ไม่รู้สึกว่ามีมิจฉาชีพเกิดขึ้นในกลุ่มไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตามนะครับ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการอบไม้ เรารอแค่ประมาณ 10 กว่าวันเองนะครับ เราชำแล้วก็เราอบให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยไปส่งให้ลูกค้าค่อยไปลงขายอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ก็สำหรับการอบไม้ 11 วันของผมนะครับก็ได้ Burle Marxi ที่แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะวางไว้ในถาด เดี๋ยวเราก็จะวางไว้ในถาดแบบนี้นะครับ ในถุงอบเนี่ยก็คือเปิดปากถุงไว้นะครับ แล้วก็ อีกสัก 2 วันเนี่ยเราก็ค่อยเอาไปไว้ตรงชั้นวางนะครับ ทีนี้ ทั้งหมดของผมเนี่ยก็ ยังไม่มีแบ่งขายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังหาต้นแม่พันธุ์มาทดแทนไม่ได้ ผมก็เลยต้องเก็บไม้ที่ผมเพิ่งตัดตัวนี้นะครับ ไว้ทั้งหมดก่อนก็บางทีก็จะมีเพื่อนๆทักมาบอกว่าอยากได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ <laughs> บอกเพื่อนๆไว้ในคลิปนี้ก่อนว่ายังไม่มีแบ่งเนาะก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เราเองเราก็อยากจะมีโรงเรือนเล็กๆอยู่ข้างๆบ้านเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งที่ถ้าเรามีพื้นที่พร้อมอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเปิดเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆให้กับมือใหม่ที่อยากจะมาแชร์ มาเรียนเรื่องการตัดชำไม้การดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ แต่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก็เพื่อนๆก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี ข่าวดีเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะมาแบ่งปันเพื่อนๆในช่อง Plant With Me ของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิป เปิดถุงอบของเรานะครับ 11 วันก็ได้มาที่น่ารักน่ารักสวยงามมาโชว์เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ Plant With Me ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ